สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาดูฟาร์มหมูตานึกนะคะ เป็นฟาร์มหมูเล็กๆนะคะ อยู่ที่ นาของตานะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงนะคะ ที่คุณตาปลูกไว้ปีที่แล้วนะคะ ใบเริ่มถอดยอดสวยมากเลย เคนโดนะคะ มาดูแลกิจการ ของตา นี่ก็จะเป็นคอกที่คุณตาเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะคะ มาอาทิตย์ที่แล้วก็ยังเห็นแค่เสานะคะ อาทิตย์นี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ คุณตาก็จะเป็นคนทำเองหมดเลยนะคะ ตอกไม้นะคะทำระแนงล้อมคอกแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นหมูที่คุณตาเลี้ยงไว้นะคะ ต้นมะม่วง ออกผลแล้วนะคะ เคนโด กำลังถอนหญ้านะคะ ช่วยคุณตา <laughs> ขยันขันแข็งมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะเอาน้ำให้หมูแล้วนะคะ คุณตาก็จะมาดูนะคะ ตอนเย็น ก็ กำลังทำน้ำนะคะ น้ำก็ต่อสายนะคะ ต่อสายให้หมูนะคะ ได้ดูดกินเองอยู่ แต่ว่าช่วงเย็นก็จะมาปล่อยน้ำใส่นะคะ ใส่ถังนะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ อยู่ด้านบน แพตตี้กับโฟมดนะคะ ก็มาด้วยนะคะ หลานๆมาเล่นด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ ช่วงเมษานะคะ ก็จะทำการขาย ก็สนใจก็ สอบถามตาได้นะคะ นี่ก็ได้เวลา ให้อาหารหมูแล้วนะคะ คอกของคุณตาก็จะสะอาดสะอ้านมากนะคะ คุณตาก็จะล้างทุกวันเลยนะคะ กำลังกินน้ำนะคะ หมู ก็มีประมาณ50กว่าตัวนะคะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มทำนะคะ แต่ที่จริงก็เลี้ยงมานานแล้วนะคะ แต่ว่า เพิ่งมาเลี้ยงหมูเล็กๆนี่ เพิ่งเริ่มทำนะคะ ก็จะขยับขยายมาจากที่เดิมนะคะ เคนโดกำลัง ทำอะไรอยู่ นี่พี่โฟมนนะคะ ดูแลไม่ห่างนะคะ พี่สาว ช่วงนี้นะคะก็เป็นประมาณ5 โมงเย็นนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เด็กๆก็ได้วิ่งเล่นนะคะ ชมวิว ลมพัดเย็นๆนะคะ แสงสวยมากเลยค่ะ คุณตาก็ดูแลหมูไปนะคะ ส่วนเด็กๆก็ วิ่งเล่นไปนะคะ ใครที่อยากจะมาดูนะคะ ฟาร์มหมูที่ตาทำเองนะคะ ก็มาได้นะคะ มาชมได้นะคะ ก็เริ่มทำเล็กๆน้อยๆนะคะ ตาก็จะมี แผนนะคะ วางแผนไว้ จะปลูกต้นมะนาวด้วยนะคะ ก็มีอย่างละเล็กละน้อยนะคะ ต้นสองต้นนะคะ ที่ตาทำไว้ ที่เก็บรำนะคะ ตาก็เป็นคนทำเองนะคะ เห็นไหมคะ จะเหมือนเป็นแบบเถียงนาน้อยนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ อันนี้จะเป็นที่เก็บหัวอาหารหมูนะคะ แล้วก็รำไว้ให้หมูนะคะ